พิธีบัพติศมาของเราในวันนี้เนี่ยจะประกอบด้วยลำดับแรกก็คือเป็นการทำพิธีบัพติศมาแบบจุ่มนะคะและลำดับที่สองคือพิธีบัพติศมาแบบพรมวันนี้ค่ะพี่น้องเราจะไม่ให้เฉพาะผู้รับบัพติศมายินดีเท่านั้นแต่วันนี้ข้าพเจ้าเชิญชวนพี่น้องทุกท่านที่จะมีการยินดีกับผู้รับบัพติศมาเราจะร้องเพลงนี้ด้วยกันนะคะแสนยินดีในวันนี้นะข้อหนึ่งข้อเดียวค่ะ
ข้ายินดี
น้ำอยู่ข้างล่าง
ว่าวันนี้ รับพระเยซูผู้ทรงพระนี
ให้
ให้เป็นผู้ไทยล้างบาปของข้าอยากบอกใครๆได้รู้ทั่วหน้า แสนยินดี ในวันนี้เพราะพระเยซูล้างบาปของข้าและทรงสั่งสอนให้อธิษฐานชื่นบานทุกวันโดยพระวิญญาณ แสนยินดี ในวันนี้เพราะพระเยซูล้างบาปของข้า
ลำดับที่หนึ่งนะคะสำหรับผู้ที่รับบัพติศมา คุณสุภาสิทธิ์พรหมมาคุณองุ่นค่ะ
พิธีบัพติศมา เป็นพิธีสำคัญศักดิ์สิทธิ์ที่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าได้มอบหมาย ไว้กับสาวกตั้งแต่ยุคแรก ที่พระองค์ทรงสั่งให้ทุกคนออกไปสั่งสอนและนำชนทุกชาติ เข้ารับพิธีบัพติศมาในพระนามของพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์เป็นพิธีที่ยืนยันความเชื่อและประกาศตัวในการเข้าร่วมเป็นสมาชิกสมบูรณ์ของพระกายของพระองค์คือคริสตจักรของพระเจ้าคุณสุภาษิตพรหมมาคุณมีความมั่นใจในความรอดที่พระเยซูคริสต์เจ้าได้ประทานให้กับคุณหรือไม่
มั่นใจครับ
คุณสัญญา ว่าจะติดตามพระเยซูคริสต์ตลอดชีวิตของคุณจะดำเนินชีวิตตามพระคำและเป็นพยานเพื่อพระนามของพระองค์คุณสัญญาหรือไม่
สัญญาครับ
เมื่อคุณสุภาษิตสัญญาและมั่นใจเช่นนี้ข้าพเจ้าในฐานะผู้รับใช้ของพระเจ้าขอให้บัพติศมา กับคุณสุภาษิตในพระนามของพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์
ยินดี ในวันนี้เพราะพระเยซูล้างบาปของข้า
ลำดับที่สองนะคะคุณพริมาภาแซ่ซื่อหรือคุณปิงปิงค่ะ
คุณพิมาภาคุณมีความมั่นใจในความรอดที่พระเยซูคริสต์เจ้าได้ประทานให้กับคุณหรือไม่ มั่นใจค่ะ
มั่นใจค่ะ
คุณสัญญาว่าจะติดตามพระเยซูคริสต์ตลอดชีวิตของคุณเป็นสาวกที่สัตย์ซื่อดำเนินชีวิตตามพระคำและประกาศพระนามของพระองค์คุณสัญญาหรือไม่
สัญญาค่ะ
คุณพิมาภาเมื่อมีความมั่นใจเช่นนี้ข้าพเจ้าในฐานะผู้รับใช้ของพระเจ้าโดยสิทธิอำนาจขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าขอให้บัพติศมากับคุณพิมาภาในพระนามของพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์
แสนยินดีในวันนี้เพราะพระเยซูล้างบาปของข้า
ลำดับที่3คุณชยานิตรอดนิยมคุณหมิว
คุณชยานิตคุณมีความมั่นใจในความรอดที่พระเยซูคริสต์ได้ประทานให้กับคุณหรือไม่
มั่นใจค่ะ
คุณสัญญาว่าจะติดตามพระเยซูคริสต์ตลอดชีวิตเป็นสาวกที่สัตย์ซื่อในการดำเนินชีวิตตามพระคำและประกาศพระนามของพระองค์คุณสัญญาเช่นนั้นหรือไม่
สัญญาค่ะ
เมื่อคุณมีความมั่นใจเช่นนั้นข้าพเจ้าขอให้บัพติศมากับคุณชยานิต โดยสิทธิอำนาจจากองค์พระเยซูคริสต์เจ้าในพระนามของพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์
แสนยินดี ในวันนี้เพราะพระเยซูล้างบาปของข้า
ลำดับที่4คุณเจนยิ่งยงยศ
คุณเจน คุณมีความมั่นใจในความรอดที่พระเยซูคริสต์เจ้าได้ประทานให้กับคุณหรือไม่
มั่นใจค่ะ
คุณสัญญาว่าคุณจะติดตามพระเยซูคริสต์ตลอดชีวิตเป็นสาวกที่สัตย์ซื่อในการดำเนินชีวิตตามพระคำของพระองค์และเป็นพยานเพื่อพระนามของพระองค์คุณสัญญาเช่นนั้นหรือไม่
สัญญาค่ะ
เมื่อคุณมีความมั่นใจเช่นนั้นข้าพเจ้าในฐานะผู้รับใช้พระเจ้าโดยสิทธิอำนาจขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าขอให้บัพติศมากับคุณเจนในพระนามของพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์
แสนยินดี ในวันนี้เพราะพระเยซูล้างบาปของข้า
ลำดับที่5คุณสาธิกาโอตะเกะคุณซัดจัง
คุณสาธิกาคุณมีความมั่นใจในความรอดที่พระเยซูคริสต์เจ้าได้ประทานให้กับคุณหรือไม่
มั่นใจค่ะ
คุณสัญญาว่าจะติดตามพระเยซูคริสต์ตลอดชีวิตเป็นสาวกที่สัตย์ซื่อในการดำเนินชีวิตตามพระคำและเป็นพยานเพื่อพระนามของพระองค์คุณสัญญาเช่นนั้นหรือไม่
สัญญาค่ะ
เมื่อคุณมีความมั่นใจเช่นนี้ข้าพเจ้าขอให้บัพติศมากับคุณสาธิกา โดยสิทธิอำนาจขององค์พระผู้เป็นเจ้าในพระนามของพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์
แสนยินดี ในวันนี้เพราะพระเยซูล้างบาปของข้า
ลำดับที่6คุณบุษบากรขันเขื่อนคุณจ๋อมแจ๋ม
คุณบุษบากรคุณมีความมั่นใจในความรอดที่พระเยซูคริสต์ได้ประทานให้กับคุณหรือไม่
มั่นใจค่ะ
คุณสัญญาว่าจะติดตามพระเยซูคริสต์ตลอดชีวิตเป็นสาวกที่สัตย์ซื่อดำเนินชีวิตตามพระคำและเป็นพยานเพื่อพระนามของพระองค์คุณสัญญาเช่นนั้นหรือไม่
สัญญาค่ะ
เมื่อคุณมีความมั่นใจเช่นนี้ข้าพเจ้าในฐานะผู้รับใช้พระเจ้าโดยสิทธิอำนาจขององค์พระเยซูคริสต์เจ้าขอให้บัพติศมาคุณบุษบากรในพระนามของพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์
แสนยินดี ในวันนี้เพราะพระเยซูล้างบาปของข้า
ลำดับที่ 7 คุณยานิสาตะนุสะ คุณเอมมี่
คุณยานิสาคุณมีความมั่นใจในความรอดที่พระเยซูคริสต์ได้ประทานให้กับคุณหรือไม่
มั่นใจค่ะ
คุณสัญญาว่าจะติดตามพระเยซูคริสต์ตลอดชีวิตเป็นสาวกที่สัตย์ซื่อดำเนินชีวิตตามพระคำและเป็นพยานเพื่อพระนามของพระองค์หรือไม่
สัญญาค่ะ
เมื่อคุณมีความมั่นใจเช่นนี้ข้าพเจ้าโดยสิทธิอำนาจของผู้รับใช้พระเจ้าขอให้บัพติศมากับคุณยานิสาในพระนามของพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์
แสงยินดี ในวันนี้เพราะพระเยซูล้างบาปของข้า
ลำดับที่ 8 คุณสาครแก้ววงศา
คุณสาครคุณมีความมั่นใจในความรอดที่พระเยซูคริสต์ประทานให้กับคุณหรือไม่
มั่นใจค่ะ
คุณสัญญาว่าจะติดตามพระเยซูคริสต์เป็นสาวกที่สัตย์ซื่อดำเนินชีวิตตามพระคำและเป็นพยานเพื่อพระนามของพระองค์คุณสัญญาเช่นนั้นหรือไม่
สัญญาค่ะ
เมื่อคุณมีความมั่นใจเช่นนี้ข้าพเจ้าขอให้บัพติศมาแก่คุณ สาครในพระนามของพระบิดาพระบุตรและพระวิญญาณบริสุทธิ์
แสงยินดี ในวันนี้เพราะพระเยซูล้างบาปของข้า
ลำดับต่อไปนะคะจะเป็นพิธีบัพติศมาแบบพรหมขอเรียนเชิญศาสนาจารย์พูนสุขและขอเชิญคุณสุรีรัตน์เลิกลักษณากุลคุณเตียงค่ะ
คุณสุริรัตน์เลิศลักษณากุลคุณมีความมั่นใจในความรอดที่องค์พระเยซูคริสต์เจ้าทรงประทานให้คุณหรือไม่
มั่นใจค่ะ
และคุณสัญญาว่าคุณจะเป็นสาวกที่สัตย์ซื่อติดตามพระเยซูไม่หันกลับไปทางอื่นจะเชื่อฟังพระองค์ทำตามคำสอนของพระองค์ประกาศและเป็นพยานเพื่อพระนามของพระองค์คุณสัญญาเช่นนั้นหรือไม่
สัญญาค่ะ
เมื่อคุณสัญญาเช่นนั้นข้าพเจ้าในฐานะผู้รับใช้พระเจ้าโดยสิทธิอำนาจที่ได้รับมอบจากพระองค์จะให้คุณสุริรัตน์รับบัพติศมา ในพระนามของพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์
แสงยินดี ในวันนี้เพราะพระเยซูล้างบาปของข้า
เกือบทิ้งมันไปไม่เอาแล้วเกือบท้อกลางทางหมดแรงหวังความรักที่ดีที่แท้ไม่มีหรอกในชีวิตจริง แต่แล้ววันหนึ่งกลับได้พบกับรักไม่มีสักข้อแม้ความรักที่ดีที่แท้นั้นมีอยู่ในชีวิตจริง จากคนที่คิดว่าคงหมดหวัง เคยฝังใจว่าหมดทาง วันนี้วางทั้งหัวใจให้พระองค์ ฉันเพิ่งรู้ว่ารักแท้เป็นเช่นไร ฉันเพิ่งรู้เมื่อพบรักที่ยิ่งใหญ่ คือความรักที่ดี ไม่มีข้อแม้แค่เพียงเปิดใจ รับความรักไป หัวใจที่ว่างเปล่ากลับเต็มด้วยรักเปี่ยมล้น
ขอพี่น้องร่วมใจกันอธิษฐาน สาธุการข้าแต่พระเจ้าขอสรรเสริญและโมทนาขอบคุณพระเจ้า ทั้งสิ้นนี้เป็นเพราะพระเจ้าทรงเป็นความรักและได้ทรงประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์คือพระเยซู มาบังเกิดในโลกนี้มาสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขนมาแบกบาปของข้าพระองค์ทั้งหลายทุกคนมนุษย์คนแรกจนกระทั่งมนุษย์สุดท้ายในโลกนี้ไว้ที่พระกายของพระองค์ ด้วยพระโลหิตของพระเยซูข้าพระองค์ทั้งหลายซึ่งเป็นคนบาปจึงได้รับความรอดและขอบคุณพระเจ้าพี่น้องทั้ง9คนที่ได้รับบัพติศมามีความมั่นใจในความรอดและสัญญาว่าจะสัตย์ซื่อติดตามพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นสาวกของพระองค์ประกาศเป็นพยานเพื่อพระนามของพระองค์บัดนี้ข้าพระองค์ขอมอบพี่น้องเหล่านี้ไว้อยู่ภายใต้การทรงนำการอวยพรการเยี่ยมเยียนจากพระเจ้าดังนี้คุณสุริรัตน์เลิศลักษณากุลคุณสุภาษิตพรหมมาคุณพริมาภาแซ่ซื่อคุณ ชยานิตรอดอุดมคุณเจนยิ่งยงยศคุณสาธิกาโอตะเกะคุณบุษบากรขันเขื่อนคุณยานิสาตานุสาและคุณสากรแก้ววงศาทั้ง9คนนั้นขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาอวยพรนำพาให้เขาเจริญเติบโตในความเชื่อและในชีวิตของเขาไม่ว่าเขาจะเดินไปเผชิญกับสิ่งใดก็ตามทีพระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสถิตอยู่เคียงข้างจะไม่ทอดทิ้งจะดูแลเอาใจใส่และนำพาให้ชีวิตของเขาสามารถเดินไปตลอดรอดฝั่งติดตามพระเยซูคริสต์เจ้าตลอดชีวิตหมายพระเยซูคริสต์เจ้าเป็นหลักชัยขณะเดียวกันขอพระเจ้าทรงโปรดให้มวลสมาชิกคริสตจักรแสงสว่างพี่น้องในพระคริสต์จะดูแลเอาใจใส่หนุนใจชูกำลังพี่น้องทั้ง9คนเหล่านี้เพื่อให้เขาเจริญเติบโตในความเชื่อเป็นแบบอย่างที่ดีแก่พี่น้องทั้ง9คนสรรเสริญและโมทนาขอบคุณพระเจ้าและขณะเดียวกันขอระลึกถึงพี่น้องหลายหลายคนที่ยังอยู่ในช่วงของการตัดสินใจ หรือพี่น้องที่กำลังอยู่ในช่วงของการศึกษาเพื่อที่เข้าสู่การบัพติศมา ก็ขอให้พี่น้องเหล่านี้ได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในพระกายในคริสตจักรของพระองค์อย่างสมบูรณ์ประกาศความเชื่อและเดินตามอย่างพระเยซูคริสต์เจ้าข้าพระองค์ทั้งหลายจึงร่วมใจกันอธิษฐานวิงวอนทูลขอเช่นนี้ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน